สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับหมอแพรพรายในช่วงดูดวงรายวันวันที่ 2 ตุลาคม 2568 วันนี้ หมอจะนำคำทำนายจากจักรวาลมาฝากทุกคน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนขอให้ตั้งใจรับฟัง และนำไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มีโอกาสได้รับข่าวดี หรือมีความสำเร็จเล็กๆ ที่ทำให้ยิ้มได้การเงินมีเกณฑ์ได้รับรายได้พิเศษ หรือเงินที่รอคอยจะเข้ามาความสัมพันธ์คนรอบข้างให้การสนับสนุนคนโสดมีโอกาสพบคนใหม่ ที่น่าสนใจพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเขียวจะช่วยเสริมโชคลาภและพลังงานประจำวันคือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆอย่าปิดกั้นตัวเองกับโอกาสที่เข้ามา คนเกิดวันจันทร์วันนี้อาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจสำคัญใช้สติ และเหตุผลเป็นหลักการเงินระวังรายจ่ายจุกจิกอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว หรือสุขภาพความสัมพันธ์คนรักอาจมีเรื่องให้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา หรือเพื่อนร่วมงานต้องการความช่วยเหลือพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีขาวจะช่วยให้จิตใจสงบ และพลังงานประจำวันคือการให้กำลังใจตัวเองอย่าลืมหาเวลาพักผ่อน สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ เป็นวันที่มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ เข้ามาอาจได้เริ่มโปรเจกต์หรือกิจกรรมที่สนใจการเงินมีโอกาสหารายได้เพิ่มจากความคิดสร้างสรรค์ความสัมพันธ์คนรอบตัวให้การสนับสนุนดีคนโสดมีโอกาสพบคนที่มีความคิดคล้ายกันพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีฟ้า จะช่วยเสริมความสดใส และพลังงานประจำวันคือการกล้าทำสิ่งใหม่ๆอย่ากลัว การเปลี่ยนแปลง คนเกิดวันพุธวันนี้อาจต้องรับมือกับความวุ่นวายเล็กน้อยในงานหรือครอบครัว แต่จะผ่านไปได้ด้วยความอดทนการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินจากงานเสริมหรือมีโชคลาภจากการช่วยเหลือผู้อื่นความสัมพันธ์คนรักเข้าใจและให้กำลังใจคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่จริงใจพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีม่วงจะช่วยเสริมสมาธิ และพลังงานประจำวันคือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน คนเกิดวันพฤหัสวันนี้เหมาะกับการเจรจาต่อรอง หรือทำข้อตกลงสำคัญการเงินมีโอกาสได้รับข้อเสนอที่ดี หรือมีรายรับเพิ่มความสัมพันธ์คนรักสนับสนุนความคิดของคุณคนโสดมีโอกาสได้รู้จักคนใหม่ จากการทำงานพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเหลือง จะช่วยเสริมความมั่นใจ และพลังงานประจำวันคือการแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง สำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้ เป็นวันที่ควรใส่ใจสุขภาพทั้งกาย และใจการเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง หรือซื้อของที่จำเป็นความสัมพันธ์คนรักอาจต้องการเวลาส่วนตัว หรือเพื่อนฝูงต้องการความเข้าใจพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีชมพู จะช่วยเสริมความเมตตา และพลังงานประจำวันคือการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น คนเกิดวันเสาร์วันนี้จะมีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องงาน หรือการเรียนการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนหรือมีโชคลาภแบบไม่คาดคิดความสัมพันธ์คนรักชวนทำกิจกรรมใหม่ๆ หรือเพื่อนสนิทนำเรื่องดีๆมาให้พลังสีที่ควรสวมใส่คือสีแดงจะช่วยเสริมพลังใจ และพลังงานประจำวันคือการลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจ ทุกเส้นทางที่คุณเลือกเดินล้วนมีความหมายสำหรับชีวิตคุณเอง จงใช้ดวงเป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกจากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ